สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ครับ ว่าในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2566 นี้ คนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันเสาร์นั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2566 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมา ไพ่เดอะซัน ไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานดีๆ ให้กับคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายนนี้ และไพ่ใบนี้ยังเป็นตัวแทนของความโชคดี สิ่งดีๆในเรื่องงานกำลังจะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นั่นเองครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา บางคนเป็นลักษณะของการได้งานใหม่ หรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน บางคนเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ การที่ หัวหน้างานหรือว่าผู้คนให้การยอมรับในศักยภาพในความสามารถของเรา การที่ทำอะไรในช่วงนี้ก็มักจะเป็นดีมักจะเกิดผล เพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานนั่นเอง ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าเมื่อไพ่เดอะซันขึ้นมา แล้วมีไพ่ราชาแห่งถ้วยตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุป ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ บางคนเป็นลักษณะของการมองหาโอกาสที่จะได้ทำอะไรเป็นของตัวเอง นะครับบางคนเป็นลักษณะของการออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองออกมามีกิจการออกมาทำอะไรเองบางคนเป็นลักษณะของการทำควบคู่กันไปกับงานประจำที่ทำอยู่ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะใครที่กำลังมองหาช่องทางมองหาลู่ทางมองหาโอกาสในการที่จะมีอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มอาชีพที่2นอกเหนือจากอาชีพประจำงานประจำที่มีอยู่ก็ต้องบอกว่ามีช่องทางมีโอกาสครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าดวงการงานดีแบบนี้แต่ก็ยังมีสิ่งที่คนเกิดวันเสาร์จะประมาทไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์จะต้องระวังอะไรบ้างมาดูกันนะครับไพ่สเตรงที่ขึ้นมาไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ส่งอิทธิพลกับคนเกิดวันเสาร์มากนักแต่ก็ขอให้คนเกิดวันเสาร์นั้นระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะถ้าเจ้าชะตาคนเกิดวันเสาร์นั้นเป็นชายจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่หากเจ้าชะตาเป็นหญิงจะสามารถที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้นะครับและเอาเป็นว่าคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายจะสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ขอเพียงแต่ตั้งสติให้ดีและอีกหนึ่งเรื่องที่คนเกิดวันเสาร์จะต้องระวังให้ดีนั่นก็คือช่วงนี้การงานล่าช้านะครับอาจจะมีเรื่องที่ต้องรอคอยก็ขอให้ใจเย็นๆอย่ารีบร้อนนะครับในการทำสิ่งใดหาก จังหวะชีวิต หรือว่าสิ่งที่เราทำนั้นต้องรอคอยก็ขอให้อดทนรอคอยอดใจรอคอยให้ได้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับอาชีพที่ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ได้แก่อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการพบปะผู้คนเยอะๆต้องเจอคนเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพดารานักร้องนักแสดงหรือคนที่ทำอาชีพค้าขายนะครับคนที่เป็นทูตคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการพบเจอคนเยอะๆอย่างเช่นอาชีพเซลล์อาชีพ AE นะครับเรียกได้ว่าอาชีพเหล่านี้นะครับดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งใจจะเปลี่ยนงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เจองานที่ชอบได้เจองานที่ใช่ได้เจองานที่ใจนั้นตามหาหรือว่าเจองานที่ถูกโฉลกกับตัวเราเองนั่นเองครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ถ้าใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานอยู่ รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะหางานเท่าไหร่สมัครงานเท่าไหร่ไม่ได้งานสักที 21 จนถึง 30 มิถุนายนนี้ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจในการสมัครงานนะครับคุณนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานนะครับและโอกาสนี้จะเปลี่ยนชีวิตหรือว่าจะพลิกชีวิตคุณไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันเสาร์นั้นมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ดีทำให้เต็มที่ ใครที่ต้องสมัครงานก็ขอให้เตรียมเอกสารให้พร้อมเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ให้ดีแล้ว ดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์จะนำพาคนเกิดวันเสาร์ไปสู่ความสำเร็จที่คุณนั้นไม่ได้คาดคิดไว้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับขอเอาใจช่วยคนเกิดวันเสาร์ทุกคนที่ มุ่งมั่นและพยายามและไม่เคยย่อท้อและไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาทั้งหลายครับหากใครที่ตอนนี้รู้สึกท้อแท้หรือว่ารู้สึกอ่อนล้ากับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในเรื่องงานก็ขอให้นะครับ ลุกขึ้นสู้ดูอีกสักทีดวงชะตาของคุณกำลังเปิดกว้างนี่จะเป็นทีของคุณเป็นโอกาสของคุณเพราะฉะนั้นถ้าไม่ลุกขึ้นมาตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกทีเมื่อไหร่นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเอาใจช่วยคนเกิดวันเสาร์ทุกท่านครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ 21 จนถึง 30 มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าเมื่อมีไพ่เดอะซันไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับในเรื่องเงินของคนเกิดวันเสาร์นั่นหมายความว่าการเงินกับการงานของคนเกิดวันเสาร์จะเกื้อหนุนกันจะสัมพันธ์กันนั่นเองในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงนี้ไพ่เดอะซันจะนำพาพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกมาให้กับการเงินของคนเกิดวันเสาร์ไพ่ใบนี้จะนำความโชคดีในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดวันเสาร์นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ในเรื่องเงินต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินบางคนที่กำลังมองหาในเรื่องของการหารายได้เสริมหารายได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่ก็มีเกณฑ์จะพบเจอกับช่องทางมีเกณฑ์จะพบเจอกับโอกาสใครที่กำลังมองหาลู่ทางนะครับในการหาเงินก็มีเกณฑ์จะได้มีเงินก้อนนะครับเข้ามาในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2566 นี้แหละครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ไพ่เดอะซันยังจะพูดถึงถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะหมุนเงินได้ดีการเจรจาหรือว่าการตกลงการต่อรองใดๆในเรื่องเงินจะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ผลเป็นที่น่าพอใจถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าค้าขายดีมีกำไรการเงินสะพัดนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็อย่างที่บอกถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างนะครับก็ต้องบอกว่าการเงินในช่วงนี้การเงินดีการเงินคล่องตัวจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ครับในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์เมื่อมีไพ่ดาบขึ้นมาจะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้นมีเรื่องสำคัญที่อาจจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดในเรื่องเงินเงินทองทองเพราะฉะนั้นก็ขอให้ตัดสินใจให้ดีนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งประมาทอย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะไพ่เดอะซันจะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้นแม้การเงินจะไหลเข้าเยอะแต่คนเกิดวันเสาร์เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่นะครับหาเงินเก่งแต่ในขณะเดียวกันก็ใช้เงินเก่งด้วยนะครับมักจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินหรือว่ามีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเงินออกไปเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่บางคนเป็นลักษณะของการที่อาจจะชอบเปลี่ยนของใช้บ่อยๆนะครับก็เป็นเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นได้รวมถึงเมื่อมีไพ่6เหรียญขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ในช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีเหตุให้ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากไปกับคนในครอบครัวหรือว่ามีเหตุให้ต้องใช้เงินหนักไปกับคนในครอบครัวคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวก็เป็นได้เช่นกันคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างต้องบอกว่าไพ่เดอะซันจะเป็นตัวแทนของความโชคดีของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายนนี้เพราะฉะนั้นหากเสี่ยงโชคมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้และโชคลาภนั้นจะได้มาหรือว่าจะถูกนำพามาโดยเด็กเล็กๆหรือว่าเด็กในบ้านนำพามาให้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติครับรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญและที่สำคัญใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็ขอให้ดูตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายโชคลาภเป็นสิ่งที่เรานั้นกะเกณฑ์ไม่ได้นะครับนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปเพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะครับใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันโดยเฉพาะให้ดีกับคนรอบข้างให้ดีกับคนรอบตัวให้ดีกับพระในบ้านไม่ใช่ว่านะครับหมั่นทำบุญหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลแล้วยังเป็นคนที่ไม่ดีกับคนรอบข้างคนรอบตัวหรือว่าไม่ดูแลพระในบ้านแบบนี้ชีวิตเราก็จะขาดบุญบารมีนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดูแลนะครับสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตของเราอย่างพระในบ้านนะครับหรือว่าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวให้ดีแล้วบุญกุศลจะหนุนนำครับคนเกิดวันเสาร์ครับสำหรับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปฝากไว้นิดหนึ่งนะครับก่อนจะไปดวงชะตาความรักนั่นก็คือในเรื่องของการที่จะต้องระวังมิจฉาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพที่จะมาในรูปแบบต่างๆเป็นลิงก์ผ่านเข้ามาหน้าจอมือถือหลอกให้เรากดนะครับหรือว่ามิจฉาชีพที่เปิดเพจปลอมนะครับแล้วก็ล่อหลอกเราขายกล่องสุ่มต้องระวังให้ดีรวมถึงมิจฉาชีพที่หลอกให้โอนเงินนะครับทำงานออนไลน์อันนี้ก็ต้องระวังสูญเงินด้วยเช่นกันเตือนตัวเราเองเตือนผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านนะครับให้รู้เท่าทันมิจฉาชีพพวกนี้นะครับส่วนใครที่เคยโดนนะครับมิจฉาชีพเหล่านี้หลอกไปนะครับอยากจะพิมพ์คอมเมนต์มานะครับเพื่อให้เป็นความรู้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วได้อ่านคอมเมนต์อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ยินดีนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายส่วนคนเกิดวันเสาร์ท่านใดที่อยากจะระบายหรือว่ามีเรื่องทุกข์ใจใดๆอยากจะปรึกษาก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2566 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์ 21 จนถึง 30 มิถุนายนนี้ความรักความสัมพันธ์ดูจะไม่สดใสนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดูเหมือนว่าจะมีบททดสอบทางความสัมพันธ์เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ครับไพ่10คทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์ว่าใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างเชื่องช้านะครับต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันสักเท่าไหร่เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นเผชิญกับบททดสอบหรือว่าเผชิญกับปัญหาเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่คนเกิดวันเสาร์เองอาจจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้นั่นเองนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วต้องบอกว่าในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์นั้นคนเกิดวันเสาร์จะต้องระวังในเรื่องของเวลาการไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับหรือว่าการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นยุ่งกับงานมากจนเกินไปนะครับจนทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักอาจจะทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่นั้นอาจจะต้องกลับมาจับเข่าพูดคุยเคลียร์ใจกันแล้วพากันก้าวข้ามผ่านสถานการณ์หรือว่าบททดสอบนี้ไปให้ได้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับส่วนคนเกิดวันเสาร์ที่ยังโสดอยู่ต้องบอกว่าในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายนนี้มีใครเข้ามาไหมก็ต้องบอกว่ามีคนเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ถูกใจคนเกิดวันเสาร์ในช่วงนี้เมื่อได้ไพ่สเตรงนะครับขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์อาจจะเลือกเยอะอาจจะพิจารณาคนที่เข้ามาเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ ไม่ดีที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เลยทำให้คนเกิดวันเสาร์นั้นตัดสินใจมีคู่ยากหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือการที่ในช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์นั้นยุ่งอยู่แต่กับงานนะครับหรือว่ามีเรื่องต้องทำทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้คิดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไรนักนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 21 จนถึง 30 มิถุนายน 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ขอให้คนเกิดวันเสาร์นั้น พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์ท่านใดที่ทุกข์ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากจะพิมพ์มาปรับทุกข์อยากจะพิมพ์มาระบาย อยากจะพิมพ์มาปรึกษาอาจารย์ปอคนเปิดดวงยินดีนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ ขอรบกวนให้ทักทางไลน์ก็แล้วกัน LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย และสำหรับวันนี้ฝากคนเกิดวันเสาร์นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องบอกว่าคำทำนายเนี่ยเปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง ชีวิตเราเรามักจะมีทางเลือกที่เราเลือกได้เสมอนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ขอเพียงแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องเลือกจงเลือกให้ดีครับ คนเกิดวันเสาร์ครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995